สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์มาอัปเดตไอเทมเมคอัพนะคะที่มีโอกาสไปอัปเดตตัวใหม่ๆมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะว่า ช่วงนี้จะมีเมคอัพอะไรออกมาให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเป็นของ BisousBisous นี่เลย เขาออกคอลเลกชันสำหรับซัมเมอร์มานะคะ ให้กับ สาวๆชาวไทยนะคะ ก็จะมีอะไรให้เล่นมากมาย เราจะไปกันไวๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ makeup เราเยอะมากนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน อย่างแรกเป็นตัวนี้เลย เป็นตัว Loose Powder นะคะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ที่มีส่วนผสมของทัวมาลีน นี่นะคะ แพ็กเกจก็จะมาเป็นสีนี้ สีที่เมย์ได้เบอร์สองนะคะ นี่ ตัวแป้งเขาก็ชมพูชมพูนิดนึงนะคะ มีวิ้งวิ้งนิดๆนะคะสำหรับตัวนี้เมย์ก็ลองใช้แล้วก็โอเคเลยทีเดียวชอบมากนะจ๊ะ กับตัวต่อไปเป็นตัว Dual Eyeliner นะคะ เบอร์สอง Black and Beige Pearl เดี๋ยวหาก่อน นี่นะคะ เป็นแบบนี้เป็น eyeliner นะคะที่มาพร้อมกับตัว Glitter Liner สี Peach Beige แบบนี้นะคะ ตัวนี้เมย์ก็เคยพูดถึงใน Top สิบ Glitter Wing Liner ไปแล้วนะคะ ก็ลองไปเช็คดูกันได้นะจ๊ะ ตัวนี้แนะนำเหมือนกัน ต่อไป เป็นในส่วนของ Summer Circus Powdery Fluid บี บี Cream นะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ บี บี Cream ที่มาในรูปแบบ Liquid เหลวๆ ที่เวลาพอลงที่ตัวไปแล้วเนี่ย มันจะไอ้พอลงที่ผิวหน้ามันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเหมือนแป้งๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะเหลว เดี๋ยวเขย่าให้ดู ทุกครั้งต้องเขย่าก่อนใช้นะคะ เสียงจะเหลวมากๆเลย ตัวนี้นะคะก็มี sunblock ด้วย antioxidant นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น แป้งนะคะ เคลือบผิว แล้วก็ Oil Control Whitening Pore Minimizing นะคะ Skin Calming แล้วก็ Moisturizer ด้วย นะสรรพคุณมากมาย ต่อไปก็จะเป็น Eyebrow Mascara นะคะ ตัวนี้เป็น Mascara คิ้ว ยังไม่เคยเห็น BisousBisous ทำ Mascara คิ้วออกมานะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ หนึ่งนะคะ Light Brown นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวมาสคาร่าคิ้วเขาก็จะเป็นสีออกน้ำตาลทองแดงนิดนึงนะคะ ก็หน้าสีน่ารักดี ตัวนี้จะมี shimmer ใครที่ทำสีผมประกายประกายนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะแล้วก็โอเคมากๆเลยทีเดียว ต่อไปสุดท้ายเป็น ตัว Summer Circus Liquid Liquid Lipstick นะคะ เบอร์สองสำหรับ Liquid Lipstick ของ ของเขาอ่ะเมย์เคยใช้แล้วก็ชอบมากๆอยู่แล้วนะคะวันคอลเลคชันนี้เขาออกมาอีกสีอีกอีก หลายสีเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเบอร์สอง packaging อ่ะ ให้ดูแพ็กเกจ ให้ดู packaging พร้อมกับสีเลย นี่ ออกมาเป็นสีออกแนวแดงๆ อมส้มๆชมพูนิดนึงนะคะ ก็เป็นสีที่ใช้ง่ายมากๆสำหรับวันนี้เมย์ก็ใช้จะ light ไม่เยอะมากนะคะ เพราะวันนี้อยากได้ปากนูดๆก็จะลงช่วงด้านในแล้วก็แต่แตะออกมานะคะ ก็สีมันก็จะดูระเรื่อระเรื่อแต่ pigment เขาค่อนข้างดีนะคะ ก็ใช้เป็นทาเต็มริมฝีปากเลยก็ได้นะจ๊ะ นอกจากนี้ BisousBisous เขาก็มีเป็นยาทาเล็บ สีพาสเทลนะ mini size ตัวนี้เป็น สีอะไรเอ่ย ศูนย์ศูนย์เก้า นี่ เพเทตบอนบอนนะคะ กับสีชมพู ตัวนี้ ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ มาเป็นตัวไซส์เล็กกว่าปกตินิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ BisousBisous เขาก็จะมีเป็นแหวนน่ารักน่ารักแบบนี้ติดมาด้วย นี่น่ารักไหม นี่ก็เป็นคอลเลคชันของ BisousBisous ที่ออกมาใหม่นะคะสำหรับไอเทม recommend อันนี้เมย์ได้ลองแล้วเมย์เอามา recommend แล้วกัน ตัวนี้ ตัว Liquid Lipstick นะคะ ตัว Dual Liner ตัวนี้ และตัวแป้งฝุ่นตัวนี้ สามตัวนี้เป็นตัวที่ recommend นะคะ ใช้แล้วชอบนะ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ก็ นี่ สามตัวนี้ Etude House ก็ออกคอลเลกชันใหม่เหมือนกันนะคะ เป็น Bring in the Sea นะคะคอลเลกชันนอกจากนั้นเขาก็จะมีเป็นตัวที่ออกมาเสริมนะคะ ก็เป็นรองพื้นของเขานะคะ เป็น Precious Mineral Anti Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า cushion กันมาบ้างแล้ว นี่นะคะ packaging สีชมพูอ่อนๆนะคะ สีที่เมย์ได้มาคือ ดับเบิลยู สิบสาม ตัวนี้มี สาม สีนะ มีสีที่เมย์ได้มาเป็นสีกลาง ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ จะเข้มกว่านะคะ แต่ว่าเมย์ประเมินดูแล้วถ้าเป็น ดับเบิลยู ยี่สิบสี่ เมย์ว่าก็จะเข้มกว่าเมย์เกินไปเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะขาวกว่านิดนึง แต่ก็พอใช้ได้นะคะ ตัวนี้มาเป็นรูปแบบพัฟตลับแบบนี้ นี่ จะมีฟองน้ำนะคะ เลอะเทอะนิดนึงเพราะใช้ไม่เละไม่นิดอะเยอะแล้วเพราะใช้มา สามสี่ รอบนะคะ แล้วก็เปิดมาฝั่งนี้เขาก็จะเป็น ตัว เนื้อรองพื้น ซึ่งพออยู่ในตลับสีมันจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ มันจะอยู่ในฟองน้ำนะคะ ซับมาในฟองน้ำแบบนี้ นะคะ ก็จะให้เนื้อรองพื้นที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควร เวลาออกมามันจะขาวกว่าสีฟองน้ำนิดนึงนะ ที่เราเห็นนะคะสำหรับตัวนี้เมย์ก็ใช้แล้วคุมมันได้ค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ระดับกลางๆ ชอบตัวนี้ชอบ ต่อไปจะเป็น Color Pop Shine Tint นะคะ ศูนย์แปด Berry Pop นี่ ตัวนี้ทางแบรนด์เขาก็เคลมว่ามันติดทน มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ tint สีนี้ชมพู ชมพูเลย นี่ ต่อไปเป็น Bring in the Sea นะคะเอ่อ Cheek Designing Brightener นะคะ สีมีสองสี ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ที่มารูปแบบฝุ่นๆ แล้วก็เป็นกระปุกนะคะ ตัวนี้ มีสองสี สีที่เขาให้มาคือสี ศูนย์หนึ่ง Pink Beam ฝาจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ส่วนสีที่เมย์มีเองอยู่แล้วนะคะ ที่เคยพูดถึงกันก็คือเบอร์ ศูนย์สอง Apricot Beam หน้าตาเขาก็คล้ายๆกันต่างกันแค่หน้าฝาตลับนะคะ แล้วก็เนื้อ shimmer ที่เขาจะให้ความ shine ไม่เหมือนกันตัว pink เขาก็จะออกเป็นแบบวับๆสีชมพูหน่อย ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีพีชหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้วิ้งสวยมากนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น Bring in the Sea ยาทาเล็บนะคะ เบอร์สี่นี่ หลายคนน่าจะชอบการเป็น glitter วิ้งวิ้งนะคะ สีน้ำทะเลเขียวๆนี่ แบบนี้น่ารักมาก ต่อไปเป็น อ่า Auto Pencil Proof สิบนะคะ ตัว Proof สิบน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่เขาออกมาเสริมในคอลเลกชันนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว Auto Pencil นี่ มา packaging แบบนี้นะคะ สีที่เมย์ได้มาคือสี บี อาร์ สี่ศูนย์สาม นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก เมย์ใช้วันนี้ด้วยนะคะ ก็ให้ความติดทน แล้วก็สีเป็นธรรมชาติไม่วิ้งเกินไปนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Eye Color Stick นี่มาในรูปแบบ stick แบบนี้ เขามีออกมาหลายสีอยู่เหมือนกัน แต่สีที่เมย์ recommend แล้วเมย์ได้มาคือสีน้ำเงินตัวนี้ นี่ คือมันเป็นน้ำเงินที่น้ำเงินมากนะคะ สี Ocean Deep Ocean Blue นะจ๊ะ สวยมาก เราก็มีก็สวอตไว้ให้ดูด้วย นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวครีม eyeshadow ที่ pigment ชัดมาก แล้วก็ตัว pencil liner แล้วก็ตัว tint นะคะ สามตัวนี้ ประทับใจมาก เพราะว่าไม่คิดว่า makeup เกาหลีจะทำแบบเหมือนกับ pigment ชัดๆ แล้วสีแน่นๆ แจ่มๆ อย่างนี้ออกมานะคะ ก็สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างดี ชอบนะคะสำหรับของ Etude ที่จะ recommend ก็คือจะเป็น สองตัวนี้แล้วก็ cushion ที่เมย์ชอบนะคะ เป็น eye stick กับ pencil แล้วก็ตัว cushion นะคะ นี่เลย Canmake นะคะ ส่งไอเทมใหม่นะคะ มาอัปเดตกัน ก็ เป็นครั้งแรกนะที่เราได้ทำความรู้จักกันในเมืองไทยนะคะ แต่ว่า Canmake Canmake เมย์ก็ใช้มานานแล้วนะคะ ก็นี่เลย เขาออก Product มานะคะสี่ตัวใหม่ด้วยกันนะคะ ตัวแรกเป็น Can Make Day Night Lip Serum นะคะ Non Silicone แล้วก็ Moisture นะคะ เป็นเหมือนลิปบำรุงริมฝีปาก นี่มาใน packaging หลอดแบบนี้นะคะ ก็ช่วยเลยกับให้ความชุ่มชื้น ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ต่อไป ตัวนี้เมย์ยังไม่ลองนะ เดี๋ยวไว้แล้วว่าลองแล้วว่ากันอีกที ต่อไปเป็น Can Make Powder Eyebrow นะคะ เป็นที่เขียนคิ้ว เหมือนรู้ใจว่าที่เขียนคิ้วเดิมจะหมด นี่ มี Base Color กับ Deep Color นะคะ เขาออกมาสองสีด้วยกัน แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วย นี่ ในกล้องอาจจะสว่างไปนะคะ ตัวนี้มีแปรงกับแปรงหัวตัดด้านหนึ่งแล้วเป็นแปรงหัวทู่ๆด้านหนึ่งไว้ให้เกลี่ยนะคะ มีสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ช่วยเขียนคิ้วตัวนี้เมย์ว่าสีสวยนะ คือมัน มันเป็นสีแบบน้ำตาลซอฟต์ๆหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตาลที่โดดเข้มมากเกินนะ กับตัวนี้ใครที่ทำสีผมอ่อนมากๆแนะนำตัวนี้นะคะ เขามีสี่สี สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้ เดี๋ยวเมย์จะลองอันนี้ให้ดูแล้วกัน ต่อไปเป็น Can Make Super Glitter Liner นะคะ มาในรูปแบบจิ้มจุ่มอีกแล้ว เป็นวิ้งวิ้งมาสองสีเลย ตื่นเต้น เพราะช่วงนี้กำลังบ้าวิ้งวิ้งอยู่นะคะ เป็นวิ้งของเขาที่เขาเอามาไว้เขียนหัวตาเบอร์ศูนย์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์หกเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ นำเข้าไทยมาทั้งหมดสองสีนะคะ ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์หก เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดูก่อน เงินเงินคือเบอร์ศูนย์หนึ่งสีพีชชมพู คือเบอร์ศูนย์หก นี่ สวยงามไหม งามมาก นะคะ เป็นวิ้งวิ้งราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเปิดสวอตให้ดูเลย แต่ด้ามจับแบบ จุ๋มจิ๋มมากเลย เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นสีพีชชีชอ่อนๆหน่อย มันก็จะเหมาะกับสี กลืนสีผิวมากกว่า นี่ ตัวนี้สองตัวนี้ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเราจะแต่งเราจะรัชรีวิวกันใน ไอ จี ใน Facebook กันให้ดูนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะจากเกาหลีมาญี่ปุ่นแล้วข้ามไปฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะคะ หรืออังกฤษเนี่ยแหละ ก็เป็น Product ตัวใหม่นะคะของ Catrice ไม่รู้หลายคน คิดว่าหลายคนคงเคยเห็นแล้วแหละ เมย์ก็เคยพูดถึงให้ฟังนะคะ เป็นแบรนด์ราคาไม่แพงที่เดี๋ยวนี้มีขายเยอะมากในเมืองไทยและคุณภาพโอเคนะคะ เมคอัพค่อนข้างหลากหลาย วันนี้เมย์ก็เลยเอามาให้ดูเขาส่งมาให้เมย์ค่อนข้างเยอะมาก ขอบคุณ Catrice ด้วยนะคะ นี่ เยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรก คอลเลกชันใหม่ของเขา เขาส่งมา เนื่องจากว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนสิงหานี้เขาจะออกคอลเลกชันใหม่นะคะ เป็นคอลเลกชัน Spring Summer สองพันสิบสาม นะคะ ก็ออก product มาหลายตัว เราจะพูดกันทีละตัวแล้วกันนะคะ อย่างแรก Catrice Intensive Eye Wet and Dry Shadow นะคะ ออกมาสองสี นี่ สี ตัวนี้นะคะจะเป็น ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ก็เป็นมีชื่อสีด้วยแหละ ด็อกเตอร์ Bullettle นะคะกับ Glamorous นี่สองสีนี้ ด็อกเตอร์ Bullettle กับ Glamorous นะคะ เป็นเหมือน Marble Eyeshadow ที่เป็น Baking Eyeshadow ที่เขาใช้วิธีการอบนะคะ ก็จะมีให้ความวิ้งวาวในถ้าเราใช้แบบแห้งๆนะ แต่ถ้าเราใช้แบบเปียกนิดนึงนะคะ สี pigment เขาก็จะชัดขึ้น อันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็โอเค ต่อไปเป็นตัว Single Eyeshadow นะคะสำหรับแบรนด์นี้เมย์เคยมี Single Eyeshadow ของเขาอยู่นะคะ อันนี้เป็น Absolute Eye Color หกห้าศูนย์ Prito Shop Boys นะคะ สีจะออกมาเป็นแบบ สีเขียวฟ้าน้ำทะเลอีกแล้วสำหรับซัมเมอร์นี้นะคะ ก็ สีสวยมากนะคะ ตัว pigment eyeshadow ของเขาตัวตัวเซตนี้นะ ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เราลองกันทีหลัง ต่อไปจะเป็น Catrice Smoky Set Eyeshadow นะคะ มาเป็น packaging แบบนี้ สี ศูนย์หกศูนย์ Smoky Eyes You Did That เขาก็จะมีด้านหลังเขาก็จะมีเป็น เป็น วิธีการใช้ด้วยนะ แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะคือเป็น eyeshadow สีสีที่ เหมาะสำหรับ Smoky Eye สีม่วงนะคะ ก็จัดเซตมาให้เลย อ๋อมี eyeshadow สามสี แล้วก็มีตัวเหมือนเป็น gel liner สีออกม่วงๆนิดนึงนะคะ อยู่อีกสีหนึ่ง โอเค ต่อไป eyeshadow อีกเหมือนกันนะคะ เป็น Catrice Absolute Eye Color Quattro ศูนย์แปดศูนย์ Yellow Submarine นะคะ ชื่อแบรนด์นี้แบบค่อนข้างมี story ดูพอสมควรนะ นี่นะคะ ออกจะออกเป็นเขียวขี้ม้าสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสีเทา แล้วก็มีสี เทาเข้มนะคะ ตัวเซตเนี้ย เป็น eyeshadow คุณภาพดีเลยแหละ เพราะว่าเมย์ก็มีของเมย์อยู่ palette หนึ่งนะคะ เคยทำ how to ให้ดูด้วยแหละ ก็เซตนี้นะคะ ก็เป็นสีใหม่ที่ออกมากับคอลเลคชันนี้ นะจ๊ะ ต่อไป อายไลเนอร์นะคะของ Catrice Smoky Eyes Pencil ตัวนี้ก็ออกมาในคอลเลคชันใหม่เป็น Patrolling in the Deep ศูนย์สี่ศูนย์ เป็นสีเขียวน้ำทะเลเหมือนกัน เมย์ว่าซัมเมอร์นี้น่าจะเขียวน้ำทะเลมาแรงนะ เพราะว่าหลายแบรนด์ทำ ออกมานะคะ ซึ่งสีมันก็ค่อนข้างเป็นสีที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ต่อไป เป็น gel liner นะคะ ตอนนี้น่าจะเคยเห็นกันเป็น Catrice Eye Gel Liner นะคะ สี ศูนย์หนึ่งศูนย์ Black Jack with Jack Black นี่ ถ้าจะเล่นคำขนาดนี้ มัสคาร่าตัวใหม่ที่เขาออกมาพร้อมกับคอลเลคชันนี้ก็คือ twenty-four hour Extreme Volume นะคะ The Giant นะคะ เป็น มัสคาร่า ตัว Big Berm แบบนี้ เขาน่าจะเคลมว่าให้ อ๋อ เขาบอกเป็นตัวมัสคาร่าที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ มีแปรงขนาดไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ช่วยเรื่องความหนากันน้ำรับประกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอ้ นะคะไว้เดี๋ยวลองให้ดูกันละกัน กรี๊ดมาก เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องกรี๊ดนะคะ เป็น Catrice Absolute Nude Eyeshadow Palette ทาดา เป็น eyeshadow โทนสีที่ผู้หญิงทุกคนกรี๊ดนะคะ เป็นสีนูดหกสีหกเฉดนะคะ สามารถใช้แต่งตาในโทนนูดได้แบบสบายๆเลย เขาอยากเปิดให้ดูเดี๋ยวจะเปิดให้ดู สี eyeshadow ทั้งหมดหกสี หกเฉดนะคะ ไล่ตั้งแต่สีนูดอ่อนไปจนถึงนูดเข้ม อันนี้กรี๊ดมาก ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้สีนูดหกสี สุดยอดมากนะคะ ตัวนี้ กรี๊ด เดี๋ยวไว้เราจะแต่ง how to ให้ดูกัน สุดหลังจากนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเมคอัพอื่นๆนะคะ ที่เห็นอยู่ในเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะ เราคุ้นตากันอยู่แล้ว ก็จะมีเป็น Catrice Make to Stay Long Lasting Eyeshadow นะคะ เบอร์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็จะเป็นครีม eyeshadow ตัวนี้เป็นสี Movie Star นะคะ นี่ สีก็จะเป็นสีชมพู สีเทาๆ ม่วงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Blush On เป็น Multicolor Brush นะคะ ตัวนี้สี ศูนย์หกศูนย์ Strawberry Frappuccino นี่ แล้วก็เพื่อเป็นการการันตีว่าเมย์ก็ชอบ blush ของเขาอยู่เหมือนกัน เมย์มีของตัวเองอันนึงเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ Lavender Rose นะคะ ถามว่ามันต่างกันมากไหม ตัวนี้จะอ่อนกว่า ออกน้ำตาลนิดๆนะคะ ตัวนี้จะออกชมพูมากกว่า แล้วก็สีจะเห็นชัดต่างกันมากกว่านะคะ เป็นเซตเขียนคิ้วแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ แล้วก็มีลิปสติกให้ดูกันนะคะ ก็ ตัวนี้เป็น Ultimate Color ตัว ศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ Princess Peach สีออกมาเป็นแบบ อย่างนี้เบย อย่างนี้เบย ส้มเบย ส้มมากเลยนะคะ แบบนี้ส้มไปเลยอ่ะ นี่ นะจ๊ะ อีกสีหนึ่งเป็นสีนูดนะคะหนึ่งสามศูนย์ Frozen Rose นี่ นี่นะคะโน้ตชมพูเลยแบบนี้ นะจ๊ะ ก็เป็นสองโทนสีนะคะที่มา ต่างสไตล์กันของเขา แล้วก็นอกจากนี้จะมีเป็นตัว Catrice Lip Glow นะคะ Ultimate Lip Glow ตัวนี้เป็นเหมือนเขาบอกเป็นเหมือนเป็นลิปบาล์มให้ความชุ่มชื้นและให้สีด้วยนะคะ มันจะเป็นเนื้อแปลกๆนิดนึง ถ้าใครเคยไปเล่นที่เคาน์เตอร์เขานะเมย์ก็เคยไปเล่นนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เนื้อเขาเป็นเจลลี่ใสๆอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นเจลลี่ใสๆมองทะลุเห็นที่ฝั่งเลยนะคะ ก็ ตัวนี้ มันเหมือนให้ tint สีชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นกิมมิคของเขาที่เขาเล่น สวอตออกมามันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนมากๆ อ่อนมากๆนี้นะคะ สุดท้ายเป็น palette concealer อันนี้กรีดและแนะนำหรือเปล่า ยังไม่ใช้เลยแนะนำ <laughs> คืออันนี้เป็น palette ที่น่าสนใจและมาในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เป็น All Around Concealer Palette เป็น palette concealer ที่รวบรวมสีทั้งหมด ห้า สี ถ้าใครเคยเห็นแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งของต่างประเทศ Makeup อะไรอะ Makeup Forever หรือ Makeup สักอย่างหนึ่งอะเขาจะมีเป็นเป็น eyeshadow เอ้ย เป็นคอนซีลเลอร์ที่มาหลาย ๆ สีนะคะ ตอนนั้นเมย์อยากได้มาก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง แต่ตัว Catrice ทำออกมาเป็น ห้า เฉดครอบคลุมมาก แล้วก็อีกสองเฉดเป็นเป็น concealer corrector อ่ะ คือช่วยเรื่องเกี่ยวกับการปรับสีผิวที่อันนี้สีเขียวก็ช่วยเรื่องปรับสีผิวที่แดงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเพิ่มแบบกับ กลบสีผิวที่มีรอยช้ำๆนะสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ห้าสี มาในหนึ่งหนึ่งตลับเลย ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจริงๆ คือตัวนี้เป็นตัวที่น่าลองมากๆนะคะ เพราะว่ามันมี คือมันหายากที่จะมีคอนซีลเลอร์หลายๆสีแบบนี้ ลงมาอยู่ใน palette เดียวกัน และให้เราเลือกเล่นเลือกใช้นะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเทมใหม่นะคะจาก สี่ แบรนด์นะคะ สี่ ความหลากหลายเลยนะ เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ หลายตัวที่มี ตัวที่น่าสนใจมากมายนะคะ ยังไงทุกคนก็สามารถลองไปเล่นนะคะ ที่เคาน์เตอร์หรือที่ Pop Up Store ของเขาได้นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจหรือถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะคะ ก็เลือกเล่นเลือกปาดเล่นกันดูได้นะคะสำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องสำอางที่เมย์เอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรใหม่บ้างนะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันแล้วกันเนอะสำหรับเมคอัพในทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าตัวไหนที่เมย์ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะหยิบบางตัวมาทำเป็น how to ให้สักหนึ่งหนึ่งสองลุคเพราะว่า เยอะมากนะคะ ก็ หลายตัวที่น่าสนใจและอยากทำ how to ให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูกัน นอกจากนี้ก็จะดูเลยลัชรีวิวใน ไอ จี นะคะ แล้วก็ Facebook ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองตามๆเช็คดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย